ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานตอนที่ 31 ถึงตอนที่ 32เอาล่ะครับก็ตอนที่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าใช้เพลงของยายบาไปนะครับไม่รู้ว่าสุดท้ายจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับแต่ก็เพื่อสนองความต้องการนะครับพอดีว่ามันปิ๊งไอเดียอย่างที่บอกไปคลิปก่อนมันปิ๊งไอเดียพอดีก็อยากจะทำนะแบบทุกอย่างมันช่างคล้ายกันนะครับ ก็เลยแบบว่าขอสักหน่อยแล้วกันเนอะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาต่อกับตอนนี้ดีกว่าครับว่ามาดูบทสรุปกันว่าจะไปช่วยเสี่ยวอู่ยังไงนะครับใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับสามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับก็คือตกประมาณตอนละ1บาท 1.5 บาทนะครับโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับสามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับหรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ ข้าอยู่ที่ไหนกัน
ถังซานเจ้าก่อความผิดมหันต์แล้วนะ เจ้าเป็นแค่เด็กกำพร้าที่นิกายถังนำมาเลี้ยง เจ้าลืมความเมตตาของนิกายถังไปแล้วหรือไง
ผู้โสที่สาม
เจ้าขโมยเทคนิคลับของนิกายถังแถมยังทำลายมันอีก แถมเจ้ายังมีเจตนาใช้มันเพื่อปีศาจด้วย บอกข้ามาสิว่าทำไมเจ้าต้องขโมยสมบัติอันประเมินค่าไม่ได้ของพวกเราไปด้วย
ข้าไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะครับข้าแค่อยากจะพิสูจน์ว่าข้าคู่ควรกับมันเทคนิคลับของนิกายถังน่ะข้าทำได้หมดแล้วข้า ไม่ใช่เด็กไร้ค่าที่ท่านจะเอาไปทิ้งเหมือนหมูเหมือนหมาข้าน่ะคู่ควรกับนิกายถัง
ถังซาน
ผู้โสใหญ่
ทำไมเจ้ายังยึดติดกับชีวิตของเจ้าอยู่อีกล่ะ ชีวิตที่มีแต่ความเจ็บปวด ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมตายตายไปสักที
ยอมตาย
ใช่เจ้าน่ะตายไปจากไอ้ชีวิตอันแสนเจ็บปวดนี้น่ะไปตั้งนานแล้ว
ถ้าไม่ดีแล้วข้าปล่อยต่อไปแบบนี้ไม่ได้แน่ใจเย็นๆก่อนนะคะอาจารย์เจ้าเขายังทำไม่สำเร็จเลยนะครับข้าไม่ยอมท่านหรอก
ถอยออกไปซะ
ได้โปรดเชื่อในตัวถังซานเถอะค่ะให้โอกาสเขาเถอะค่ะ
บ้าชะมัดพวกเจ้านี่มันน่ารำคาญจริงๆ ถ้าหากว่าข้าเจอพ่อถังซานอีก ข้าจะบอกเขาว่ายังไงดีเนี่ย
ท่านน่ะแข็งแกร่งอยู่แล้วท่านยังจะกลัวอะไรอีกเหรอครับ
แกมันจะไปรู้อะไรเหรอไอเด็กบ้า
ถังซานเจ้าจะต้องรอดนะรุ่นพี่ถังซานเสี่ยวกำลังรอท่านอยู่นะต้องรอดไปให้ได้นะ ข้าไม่อยากอยู่แล้วไม่มีทั้งท่านพ่อไม่มีทั้งท่านแม่ไม่มีอะไรผูกมัดกับโลกใบนี้แล้วใช่แล้วมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
ตื่นสิไอ้ลูกโง่
เสียงนี้มัน
ข้าบอกให้เจ้าดูแลตัวเองให้ดีนะเจ้าลืมไปแล้วหรือไง
ท่านพ่อ
ตื่นได้แล้วถังซานเจ้าสัญญาแล้วไงว่าจะช่วยพิสูจน์ทฤษฎีของข้าอย่ามาล้อเล่นกับความหวังของข้าสิ
ท่านอาจารย์ข้าถูกผูกมัดไว้กับโลกนี้แล้วข้ามีทั้งท่านพ่อมีทั้งท่านอาจารย์ท่านพี่ตื่นมาช่วยข้าหวีผมหน่อยสิท่านพี่และข้าก็มีเจ้าเสี่ยวอู
เจ้าไม่มีทั้งพ่อไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่เคยเกิดมาบนโลกนี้ไม่ได้ผูกมัดอะไรทั้งนั้นชีวิตของเจ้ามันเป็นแค่ความฝันและภาพลวงตา
พวกท่านโกหกที่เสี่ยวอูโดนจับไปน่ะมันไม่ใช่ภาพลวงตา
ทุกสิ่งน่ะเป็นแค่ภาพลวงตา
ก็จริงอยู่ที่ว่าในชาติที่แล้วของข้าไม่มีพันธะใดๆแต่ว่าในตอนนี้ในโลกใบนี้มีคนกำลังรอข้าอยู่มีคนมากมายกำลังรอข้าอยู่มันจะไปเป็นภาพลวงตาไปได้ยังไงกันโลกนี้เนี่ยคือโลกของข้าโลกที่ข้าจะไม่ยอมแพ้ข้าต้องการพลัง เพราะว่าเสี่ยวอูกำลังรอข้าอยู่ท่านพี่ท่านพี่ ข้ากลับมาแล้วนะท่านพี่ฟื้นสิเซียวเซียวอูนี่ข้าฝันไปงั้นหรือเซียวไม่ใช่นี่มันของจริง เซียวเซียวอูเซียวอู ท่านพี่เซียวอย่าร้องสิท่านพี่ข้าผิดเองไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะแค่เจ้ากลับมามันก็เกินพอแล้ววิเศษเหลือเกิน <coughs> ไม่ใกล้เกินไปหน่อยหรอข้าไม่เห็นอะไรทั้งนั้นหรอกนะ ท่านพี่
อย่าเอาตัวเข้าไปพัวพันกับอันตรายอีกเด็ดขาดหมัดนี้น่ะสำหรับทุกคน
ขอโทษครับ
แล้วก็ยินดีด้วยที่ได้เลื่อนขั้นเป็นอัคราจารย์วิญญาณ
อย่าลืมเลี้ยงพวกเราด้วยล่ะแกนี่มันตะกะจริงๆเลยนะดีแล้วแหละที่เจ้าไม่เป็นอะไรถ้าข้าบอกว่าลิงตัวนั้นน่ะมันเป็นมังสวิรัติเจ้าจะเชื่อข้าไหม
เอาล่ะรีบเก็บของแล้วไปกันดีกว่าข้าไม่อยากเห็นดราม่าอีกแล้ว
ใครฆ่าแมงมุมหน้าคนกันใครเป็นคนทำนี่พวกเจ้าอีกแล้วอย่างนั้นเหรอโทษทีนะข้าเองนี่แหละที่ดูดซับวงแหวนไปว่าไงนะเจ้าเอาอสูรของข้าไปอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ขอขัดหน่อยนะเจ้ามีอะไรมาพิสูจน์ไหมว่ามันเป็นของเจ้านะ
เจ้ายังจะกล้าพูดอีกอย่างนั้นเหรอ
ข้าจะพิสูจน์เอง ตาสองดวงของมันถูกข้าโจมตีเองนั้นพอที่จะพิสูจน์มันได้หรือยัง คุณปู่มังกรท่านเหมิงซู
เราเจอกันอีกแล้วนะน้องเจ้า
ฮ่าฮ่านั่นสินะครับแย่ละสิมันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
พอพวกเจ้าเอางูไปข้าเลยออกมาหาแมงมุมด้วยตัวเอง พวกเราทำผนึกไว้ที่ตัวมันเพื่อจะหามันใหม่ในตอนเช้าของอีกวันหนึ่งใครจะไปคิดเหรอว่าแม่สาวคนนั้นดวงซวยจริงๆนะนางผิดเองนี่นาพวกเจ้าเอางูของข้าไปยังไม่พอยังจะเอาแมงมุมของข้าไปอีกอย่ามามั่วนิ่มหน่อยเลยนะป่านี้มันเป็นของเจ้าหรือไงกันเซียวอย่าไปยุ่งโมโหนางนะพวกเราเป็นคนฆ่ามันเจ้าไม่มีสิทธิ์จะมายุ่งปากดีนักนะอาวุธลับ นี่เจ้าเข้ามาขวางข้าได้ทุกทีเลยนะนี่นางคงโกรธมากถึงขั้นเอามีดทำลายวิญญาณออกมาเลยงั้นเหรอ
เจ้าจี้พวกเจ้าเอาแหวนของเราไปดังนั้นให้หลานของข้าตัดมือให้หนูนั่นซะ
แบบนั้นคงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
ผู้อาวุโสแล้วทำยังไงหลานข้าถึงจะหายโกรธล่ะ
เก่งมากยิ่งตัดมือเขาออกจะทำให้นางยิ่งโกรธนะครับ
ฮะเจ้าคิดว่าหลานสาวข้าจะแพ้งั้นหรือก็ได้ถ้าหลานของข้าแพ้
ที่รักเดี๋ยวก่อนเด็กพวกนี้มัน
ข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปโดยไม่แตะแม้แต่ปลายผมเลยเอาไหมล่ะ
ก็ได้นะถ้าหนังหุ้มกระดูกนั่นแพ้เจ้าจะต้องปล่อยเราไปนะใช่ใช่ถ้าเราแพ้เราจะยอมเสียมือให้เลยแค่ถ้านางแพ้นางจะต้องอยู่เฉยๆนะใช่ใช่นางต้องจูบถังซานด้วยโทษทีข้ามองไม่เห็นน่ะย่อมได้ถ้าเจ้าชนะข้าขณะที่ข้ามีดาบอยู่ด้วยข้าจะรักษาสัญญาเอง
ถ้าหากว่าพวกเจ้าแพ้อย่าหาว่าข้าโหดร้ายแล้วกันขอบคุณครับพ่อโสถ้างั้นเริ่มเลยไหมครับ
แข่งปามีดพวกนั้นอยากแพ้แบบไม่เป็นท่าหรือไงช่างไม่รู้อะไรเลยเงียบๆแล้วดูไปเถอะน่าข้าฝึกกับมีดนี้มานานแล้วข้าจะแสดงมันให้เจ้าได้ดูเองรับนี่ไปซะ ฝีมือไม่เลวเลยนี่นาไม่ต้องมาประเมินข้า ดูเหมือนว่าถังซานจะคุ้นเคยกับมีดมากไม่ดีแน่ดูเหมือนว่าเขาจะเก่งกว่ามีดแบบนี้ไม่เหมาะกับเจ้าเลยนะมันใหญ่และหนักเกินไปข้าจะให้เจ้าได้ดูมันเอง36มีดทะลวงวิญญาณ ถ้าอย่างนั้นข้ามีเข็มอยู่มันเรียกว่าเข็มอัฐิมันหนักไม่ถึง1 ใน 5ของมีดเจ้าถ้าหากว่าเจ้าฝึกมันจนชำนาญทั้งพลังทะลวงและระยะการโจมตีนั้นหาที่ได้เปรียบยากศาสตราวุธร้อยเล่มเกวียน เอาไว้ข้าจะแนะนำอาวุธลับที่เหมาะกับเจ้าให้เองนะนั่นคงจะพอชดใช้ให้เจ้าได้เอานี่มีด36เล่มของเจ้าเชิญนับได้เลยข้าไม่ต้องการขยะแบบนี้อีกแล้วให้สนกันเลยยะถึงเจ้าจะแพ้ข้ามันก็ไม่แปลกหรอกนะนี่เจ้าว่ายังไงข้าเริ่มฝึกใช้อาวุธลับตั้งแต่อายุ3 ขวบนี่ก็เป็นเวลา9 ปีแล้วอาวุธลับใช่แล้วอาวุธที่ไว้โจมตีตอนที่เผลอน่ะข้าเรียกมันว่า อาวุธลับนี่คือเข็มอัฐิที่ข้าพูดถึงเมื่อกี้เจ้าสามารถไปขอให้คนอื่นสร้างให้ได้นะนี่คือคัมภีร์ฝึกใช้มันคัมภีร์อีกอันคือคัมภีร์สอนวิชาคลื่นเสียงโซน่าใช้ร่วมกับอาวุธลับได้มันฝึกง่ายกว่าฝึกเอาเองนะฮ่าฮ่าไม่ไหวแล้วดูหน้าตะลุงนั่นสิ
นี่พวกเจ้ากล้าหลอกข้างั้นหรือ
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าหยุดขำไม่ได้แล้ว
คุณปู่มังกรโปรดทำตามที่ตกลงกันไว้เถอะขอรับไอ้พวกลวงโลกรู้ไหมว่าข้าสามารถฆ่าพวกเจ้าโดยบังเอิญได้ทั้งหมดเลยนะ
วันนี้ท่านคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะคะท่านปู่มังกร สมาชิกตระกูลหอคอยแก้วเจ็ดสมบัติต้องเผยตัวออกมา
พวกเรามาตามคำบัญชาแล้วขอรับนายหญิงน้อย หลงหลง ถึงแม้โรงเรียนเราจะมีคนน้อย แต่ก็มีอิทธิพลอยู่เหมือนกันนะ
ข้ารู้ว่าพวกท่านน่ะแข็งแกร่งแต่ข้าไม่คิดว่าท่านจะจัดการเราได้ทั้งหมดหรอกนะข้าว่าท่านไปซะดีกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะท่านปู่ข้าคงไม่มีวาสนาที่จะได้ครอบครองแมงมุมตัวนั้นจริงๆ
ก็ได้ไปก็ปล่อยไปกันเถอะอี้หลาน ขอบพระคุณที่ปล่อยพวกเราไปนะครับ
แป๊บหนึ่งนะคะท่านปู่ข้าจะไม่ขอบคุณหรอกนะแต่ข้าจะรักษาสัญญาจำไว้ให้ดีล่ะข้าชื่อว่าเหมิงอี้หลางข้าให้ของขวัญเจ้าแรงไปหน่อยเจอกันครั้งหน้าก็อย่าโกรธกันล่ะของขวัญแห่งรักอะไรกันยะถอนคำพูดเดี๋ยวนี้เลยนะนางยังไม่ได้พูดว่ารักเลยนะพวกเจ้าทุกคนคุ้มกันเรากับโรงเรียนเช็คซะในที่สุดก็จบเรื่องราวในป่าดาราแห่งการต่อสู้ลงจนได้